มีการยึดเหมืองนะครับ ว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะ อันนี้ก็เป็นทัพใหญ่ของเรานะครับ แต่ว่าก็ทัพเรายังไม่เก่งเท่าไหร่นะ แต่เราก็ดูได้ครับว่าจะชนะหรือแพ้นะ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม Over Top Up มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดครับ ของ Garena Moonlight Blade นั่นเอง รับเติมเกมครับ เพื่อนๆเห็นราคานะครับผมถ้าเป็นราคาสีแดงนี่จะเป็นราคาลดจากโปรโมชั่นจากทาง Over Top Up ครับสะดวกปลอดภัย เพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับผม
เอาละครับเพื่อนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูเกมของ Wemix ที่เปิดใหม่นะครับ ก็คือ Giant Monster War ซึ่งเป็นเกมตอนนี้อยู่ในช่วงระยะของ Soft Launch เองครับ ซึ่ง Soft Launch เนี่ยได้เฉพาะคนที่ได้ whitelist นะครับ 1,000 คน ก็สามารถเล่นได้นะครับ ตอนนี้ก็คือสามารถ test ได้ก่อนชาวบ้านเลยนะครับ แล้วก็ test ได้ไม่พอนะครับ สามารถ craft เหรียญและเก็บไว้ก่อนได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการเปิดที่ soft launch ที่โหดมากๆครับ แล้วก็ถามว่าเดือดไหมตอนนี้คือเดือดมากครับ 1,000 คนนี่ไม่ใช่แบบย่อยๆนะครับ คือแย่งแลกกันแบบโคตรโหดๆเลยครับ เกมนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดในการหาทองหาทรัพยากรยังไงเพื่อที่จะสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ครับผม เหรียญหรือทรัพยากรที่จะนำไป craft นะครับเป็นเหรียญมอนโคหรือเหรียญในเกมนั่นเองครับ เราสามารถมาดูตรงตลาดได้นะครับเนี่ยพอเราทำ quest มาสักระยะหนึ่งครับมันก็จะเปิดตลาดให้กับเรานะครับ พอเปิดตลาดให้กับเราเนี่ยเราสามารถคลิกมาดูตรงนี้ได้ครับ นี่คือรายละเอียดหรือ detail ทั้งหมดนะครับที่เราจะสามารถเอาทองเนี่ยมา craft เป็นตัวเหรียญมอนโคได้ครับ ตัวเหรียญมอนโคก็คือตัวนี้นะครับผม เงื่อนไขเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเราเนี่ยจำเป็นต้อง 2M นะครับก็คือ 2 ล้านทองนั่นเองครับ 2 ล้านทองเนี่ยผมขอเรียกว่าโกแล้วกันนะครับ 2 ล้านโกเนี่ยเราจะหาได้จากที่ไหนได้บ้าง เพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับ ตัวโกเนี่ยมันต้องมีตัว T เขียวๆตรงนี้ติดมาด้วยนะครับ คือทองตรงนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากการขุดอย่างเดียวครับผมการขุดจากไหนได้บ้าง เดี๋ยวผมจะ test ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือทองที่ผมมีอยู่นะ ทองที่ผมมีอยู่ครับก็คือ 388,000 ผมเนี่ยจะหาได้จากที่ไหนบ้าง เราลอง test ดูตรงนี้ก็ได้ครับ 388 323 นะครับผมถ้าผมกดตรงนี้นะครับ ตรงคฤหาสน์เนี่ยซึ่งเราก็จะได้เห็นได้ว่าทองเนี่ยมันหาได้จากตรงคฤหาสน์หรือตรงขุดในเมืองของเราก็ได้นะครับ ก็คือตรงนี้นะมันก็จะเป็นตัวทองที่ใช้ทำการแลกได้ครับ ก็คือติดตัวทีตรงนี้มา แต่ทองที่เราได้จากการทำ quest ครับผมทองที่เราได้จากการทำ quest ต่างๆ นานาครับ หรือเราได้จากกิลเนี่ยนะครับกิลเนี่ยก็ได้จะได้ทองเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นทองที่เราไม่สามารถนำมา trade ขายได้ครับผม เราอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเราเปิด ในกิลนะ เราจะเห็นกองตรงนี้นะครับ15,000โกนะครับ5กอง ถ้าสมมุติว่าผมจะไปเปิดนะเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นมา 300,000 380,641 นะครับแล้วผมก็จะไปเปิดทองเมื่อกี้ที่ผมได้มานะครับผมตรงนี้นะก็จะได้ทองอยู่ที่ 75,000 นะครับเราลองสังเกตดูก็ได้นะครับ มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ75,000 มันไม่เพิ่มนะครับงั้นแสดงว่าทองที่เราได้จากในเกมก็คือในกิวบ้างนะครับในกิวบ้างและก็ในสุ่มกาชาสุ่มกาชามันก็จะเป็นเสบียงด้วยนะครับ ซึ่งในกล่องกาชาเนี่ยมันก็จะมีไอเทมทรัพยากรตรงนี้ 8% ที่มันมีโอกาสในการออกนะครับพวกนี้เนี่ย มันเป็นทองที่ไม่สามารถนำมา craft ได้ครับทองที่สามารถนำมา craft ได้เนี่ยก็คือเราต้องไปขุดอย่างเดียวครับผมและก็ตรงคฤหาสน์ตรงนี้นะยิ่งเราอัพเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ยการหาทองนะครับหรือการปล่อยทองเนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับเราลองสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับปุ่มนี้นะยิ่งเราอัปเกรดเลเวลเนี่ยผลผลิตทองเนี่ยที่มันจะได้นะครับมันก็จะเก็บเยอะมากขึ้นนะครับยอดเก็บทองสูงสุดนะครับมันก็จะเก็บอยู่ที่ 15,000 นะครับมันก็จะปล่อยยาวๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปเลยนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆสามารถมาอ่านรายละเอียดได้นะครับแต่การที่เราจะหาทองแบบจริงๆจังได้เนี่ยก็คือนอก map ครับผมเราจะเห็นนอก map ใหญ่อย่างนี้นะครับก็เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะอันนี้ก็คือผมขุดอยู่นะครับการที่ผมขุดอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนๆลองมาดูรายละเอียดนะครับในการขุดได้นะบ่อนี้นะครับที่มันมีอยู่ก็คือจำนวน 174,296 ทองนะครับตรงนี้ผมจะสามารถขุดได้ครั้งละ 32,131 ทอง นั่นเองครับผมขุดหมดเนี่ย 30,000 เนี่ยผมก็ต้องได้มาขุดใหม่อีกนะครับจนมันหมด 174,000 นะครับของทองที่อยู่ตรงนี้นี่คือทองกองเลเวล1นะครับซึ่งทองแต่ละกองนะครับมันก็จะมีเลเวลบอกนะให้เรากดค้นหาตรงนี้ก็ได้ครับแต่ใน map เนี่ยของผมเนี่ยมันค้นหาไม่ได้เพราะว่าการแย่งชิงตอนนี้โคตรเดือดเลยครับผมเนี่ยไม่สามารถที่จะไปหากองที่ เป็นเลเวล2ได้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นกิวใหญ่นะครับที่เขายึดอยู่นะ ที่ถ้าเป็นวงสีแดงแบบนี้ครับก็จะเป็นกิวใหญ่ที่เขายึดอยู่นะครับผมเราก็มาอ่านรายละเอียดได้นะครับตอนนี้ทองอยู่ที่เหลืออยู่เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ27,000ใช่ไหมเราก็ต้องมาตีเอานะครับเราจะเห็นตรงนี้อันนี้ก็คือเลเวล2นะครับตอนนี้ก็คือกิวใหญ่เนี่ยเขาเหมากองทองไปหมดแล้วนะครับผมถ้าใครอยู่กิวใหญ่มาก่อนเนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องของการขุดทองนะปัจจุบันนะครับใน soft launch นะที่เล่นอยู่นะครับตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในกิวใหญ่นะครับผมก็เลยแบบว่าต้องค่อยๆขุดเอานะครับเผื่อจะได้แบบอย่างน้อยหรือขั้นต่ำนะครับผมเนี่ยต้องมีอยู่ประมาณ 2M นะครับที่ติดตัวนะ 2M ผมถึงจะสามารถแลกเป็นเหรียญมอนโคได้นั่นเองครับอันนี้คือเงื่อนไขเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับว่าทองเนี่ยมันหากันยังไงนะครับในเกมนี้ซึ่งเรามาพูดในส่วนของรูปแบบของเกมแล้วกันครับว่ามันเล่นยากเล่นง่ายขนาดไหนการเล่นเนี่ยเน้นๆไปเลยครับก็คือโฟกัสไปอยู่ประมาณ 2-3 ส่วนนะครับผมจะพูดให้กับเพื่อนๆไป ฟังไปกับเพื่อนๆเลยก็แล้วกันครับ เกมมันจะเป็นคล้ายๆกับเกมเรือนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมเรือของ Wemix มาแล้วนะ แล้วก็เกมยานนะครับ มันจะเป็น 2 เกมนี้ครับ อารมณ์ 2 เกมนี้เข้ามารวมกันครับผม ก็ Light of Star เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ คล้ายๆกัน อัปเกรดสร้างฐานแล้วก็ยึดเหมืองกันนะครับ เกมนี้จะไม่ได้แบบเชิงยึดเหมืองนะ เกมนี้จะเป็นแบบว่าไปยึดป้อมปราการนะครับของเมือง ก็คล้ายๆเกมเรือเลยครับ เกมเรือเนี่ยก็จะมีเมืองแต่ละเมืองนะที่เราต้องไปยึดนะครับ ยึดแล้วเราก็ค่อยไปเก็บภาษีในเรื่องของการขุดทองนั่นเองครับ ก็คล้ายๆกันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะมีกิลใหญ่หรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีกิลใหญ่เนี่ยเราก็จะสบายใช่ไหมเกมนี้มีการยึดเหมืองนะครับ ว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะ อันนี้ก็เป็นทัพใหญ่ของเรานะครับ แต่ว่าก็ทัพเรายังไม่เก่งเท่าไหร่นะ แต่เราก็ดูได้ครับว่าจะชนะหรือแพ้นะ ในกล่องเมลของเรานะครับ ก็จะมีนะ อันนี้เขาบอกว่าเสมอนะครับ โอ้โห เสมอได้ไงวะเนี่ย เราก็สามารถกดชมได้นะครับว่าเราเสมอได้ไงนะ นี่เขาก็บอกว่าชนะแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะ ก็พอเราชนะนะครับ เราก็จะไล่เขากลับนะครับ อย่างนี้นะ แล้วทีนี้เขาก็จะมาตีเราใหม่นะ ประมาณนี้นะครับพอเราแบบ เกิดการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับ เราเนี่ยจำเป็นต้องมาซ่อมแซมหรือว่ารักษาทหารของเรานะครับ เห็นไหมอันนี้ก็คือทหารของเราที่เจ็บบาดเจ็บนะครับ เราก็ฮิวนะครับนี่ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมว่าขั้นต่ำเนี่ยสำหรับเหรียญมอนโคเนี่ยก็ต้องมีอยู่ 2M นะครับ เราถึงจะสามารถแลกได้นะ ก็เริ่มแรกเนี่ยให้เราพยายามเข้าไปอยู่ในกิลที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนที่แบบค่อนข้างเยอะพลังค่อนข้างพลังลบตรงนี้เยอะๆนะครับ เวลาเราเลือกเข้ากิลเนาะ แล้วก็เอากิลที่ active บ้างนะครับ active บ้างแล้วก็มีพลังลบที่ค่อนข้างดีหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีเล่นสำหรับเกมนี้แล้วกันครับ Giant Monster War นะครับ ผมเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับสำหรับเกมก็เปิด soft launch มาได้ประมาณ 1 วันนะครับ ผมก็เริ่มเล่นแล้วนะ ผมก็เริ่มเล่นเริ่มจับแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะเข้าใจเกมอะไรมานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะฟาร์มโกไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็จะได้เปรียบเลยนะ คนที่ 1,000 คนนะครับ ใครที่สร้างกิลไว้ก่อนเนี่ย ใครที่ทำกิลใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ ก็จะได้เปรียบนะในการต่อสู้แล้วก็ทำตัวละครนะครับ ก็จะได้เปรียบกว่าเพื่อนๆนะครับ เวลาจะต่อสู้แย่งเหมืองกันนะครับ มันก็ได้เปรียบตรงนี้แหละนะครับผม โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป คลิปหน้าผมจะเอาคอนเทนต์วิธีการหา ทองนะครับ วิธีการหาทองยังไงให้ได้แบบเยอะที่สุด แล้วก็วิธีอัปเกรดตัวละครหรือฮีโร่ทำยังไงให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับในการที่จะสร้างกองทัพของเรา แล้วก็ สู้กับชาวบ้านได้นะครับ เพราะว่า อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะมีการยึดปราสาทกันขึ้นแล้วนะครับผม โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ